ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่ห่างหายกันไปนานแสนนานตั้งแต่ เดือนที่แล้ว รู้สึกผมจะลืมไปเลย ไม่ไม่ใช่การแบบไปนั่นไง custom content ครั้งก่อนคือ custom content ใช่ไหมสองคลิปติดๆเลยเลยลืมไปว่า มันเป็นเกมนี้ด้วยซึ่งมันแหลกบ้าแล้วเนี่ย หรือยังโอเคเล่นปืนปาร์ตโอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผม อันนี้จะเป็น part ที่เจ็ดนะฮะที่ผมจะไปเล่น ด่านเอาชีวิตด่านเอาชีวิตรอดเด้อด่านเรื่องใหม่ด่านตะลุยด่านเรื่อยๆนะผมโอเคใช่ เราจะมาเล่นบทแคมเปญกันต่อนะโอเคเกมด่านเอ่อ Challenger The Challenge ด่าน The Sus ใช่ไหม แล้วผมก็เผลอเล่นแถมไปนิดนึง เออเยอะอยู่ ประมาณสามด่านก็ก็เล่นใหม่แล้วกัน จะได้ต่อจากเดิมนะฮะ ตอนนี้คือด่านซุสซึ่งเราเอาเผ่าฮีโร่ของซอมบี้เราใช้ด้วย เอออันนี้อย่าเพิ่งดูนะผมอันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้โฆษณาเราไม่ได้ <laughs> ผมจะลงไอ้คลิปนี้หลังจากคลิปนี้นะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นการโปรโมทไอ้ตัวนี้ไปละโอเคช่างมันเถอะ เราจะใช้เผ่าที่มีแค่นี้นะฮะเพื่อความ ไม่ขี้โกง ซึ่งไม่ตังเรามาสามพันแปดเราจะอะไรไปสู้กับไอ้พวกนี้ดี ว้าว น่าสนใจ ขอดูสิแล้วก็ลงตัวที่มันจะกันซุดได้เหรอ กันซุดได้จะให้ตัวอะไรดี นั่นน่ะสิใช้นี่กัน โอเคขอดูสิชนะหรือเปล่า รู้สึกเสียงมันก็ดีเลยวันนี้ แต่พูดมากเป็นพิเศษช่วงนี้ <laughs> โอ้โหดิโอ้โหฟาดรุนแรง กระจาย นายมาดิมาดิก่อน เดินไปหลบไม่ได้หลบ หลบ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  หลบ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  เออตามนั่นแหละ นี่เออเออเอาเดี๋ยวแหละเอาเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวก่อน เออเออ เออนั่นแหละโอเคมันปิวตายไปแล้วโอเคต่อเลย อ๋อชนะแล้ว เฮ้ยเก่งอยู่นะตัวนี้เดี๋ยวต้องใช้บ่อยๆแล้ว ด่าน Wall and More เอ่อ เป็นไอ้พวกนี้น่าจะถึกสุดน่าจะผ่านไม่ตายฉะนั้นไม่เบิร์ก ผลิตควีน เอานี่เราดีกว่าผมมันจะเก่งนะฮะ เอ่อซาปุกี้นี่เก่งมากตัวนี้ใส่ไปก่อน เราจะตัวอะไรเป็นตัวแท้งดี ตัวแท้งเราจะใส่เป็น นี่แหละเหมือนเดิม ทุกประการโอเคลองดู เฮ้ยมันจับบาคารี่ปีกร่วงเหรอ <laughs> จับ <coughs> เออป่วย ไม่ได้โควิดนะผมโควิด ผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็นโควิดนะถือเป็นมันคงไม่ผ่าน <laughs> มันคงไม่มีผ่านสัญญาณไฟฟ้าไปแล้วผมปลอดภัยได้รับรอง อ้าว กดผิด เมื่อกี้จบใช่ไหมเอาใหม่ดิ โอเคแล้วใหม่ดิเมื่อกี้จบจากพูดมากไปหน่อยลืมดู โอเคตอนนี้ ฟาดเข้าไปดีมากโอ้โหฟาดรุนแรงเหลือเกิน ฟาดเร็วเร็วเออโอ้โหเป็นตัวตีหมูที่ดีมากนะผม บอกเลยว่ารุนแรง โอเคเราต่อไป อ่านี่ด่านชื่อว่าบาริสต้าแอน อ่าเอ้โฮปไลท์ <laughs> อย่าอ่านอ่ะทุเรศเหลือเกิน บาริสต้าเหรอ มันเป็นตัวธนูใช่ไหมซึ่งตัวด้วยการธนูได้มันมีตัวเด่นนะผมที่กันได้คือไอ้ใบเฮบาเลอร์นะผม เป็นตัวที่บาริสต้ายิงมาได้ก็ไม่ตายนะฮะเพราะว่ามันมีเฮกันอยู่ โคตรสุดยอด แล้วก็เป็นในพวกนี้น่าจะโดนฆ่าตายด้วยไอ้นี่ได้ไม่ไม่ work ด้วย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 อะไรดี เอาตัวอะไรไปสู้มันดีเนี่ยฝากคิดเยอะที่เขาเมื่อยปากเมื่อยสมองสมองยังไม่มีอยู่ต้องคิดเยอะอีกแล้วโอเคนี่แล้วกันมังกรแล้วก็ เออใส่อะไรดีโหลดแล้วกัน เอ่อหกสิบบาทใส่ได้ เอ่ออยู่ไหนนี่ ใส่ไว้ล่อโอเค ชุดมา ยิงไปแล้วเปรี้ยง ผมว่าเฮ้ไม่โดนไอ้มันตีตายหรอกโดนไอ้พวกนั้นตีตายเออผมก็ขอตายแล้วไม่รู้ โอเคชนะละง่ายจังโอเคต่อไป The Knight and Cap Catapult เป็นอัศวินและอ่า Catapult นะครับผม <laughs> นึกอยู่พูดพูดอะไรดีโอเค โอเคเราจะเอา อ่า มันอยู่ไกลๆอย่างนี้ไม่น่าจะตีจากระยะไกล ถ้ามันตีจากระยะไกลเราต้องเป็นคนสอยมันเองนะผม โอเคเราจะเอา ตัวอะไรมาสอยมันดี มันเนสตี้ใช่ไหมไม่ใช่ เรซิเดนโอเคนี่เราจะเอาไอ้นี่มาสอยพวกคาราเพาข้างหลังก่อน ตัวนี้กับตรง นี้แล้วกัน ไม่อันนี้ใช่เป็นธนู ธนูตรงนี้ โอเค ซึ่งไอ้ตรงกลางเราจะสู้มาได้เลยดีเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าเก่งดีใช้ได้ชอบ แล้วก็ใส่เป็น เอ่อมันมีธนูด้วยช่างมันช่างธนูมัน เอ่อดาบดาบไม่เอาอ่ะเออโอ้ยใช้สมองเยอะเลยโอเคโล่แหละง่ายสุด เฮ้ย มันรอดอย่างนั้นเหรอจริงดิ มันรอดจริงอะ ว้าวเหรอเมื่อกี้เนี่ยไม่ว้าวนะ โหดูตัวนี้ ฆ่าตายหมดแล้วไม่อะไรเลยริปเปอร์ผมโคตรเก่ง โอเค เออสิ่งเอ้ยไม่ไม่เอาปล่อยไปไป โอเคเราดูดิว่ะ โอ้โห ดูแม่งจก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 ตายเกลี้ยงสุดยอดโคตรเก่ง บอกเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็อยากจะอัดเกมวอลเลนเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ช่วงนี้เป็นกระแสเหลือเกินมาทุกคน <laughs> มาทุกโฆษณาเลย Valorant เนี่ย เอออันนี้หาซุดไปดีกว่า กับซุดกับกับกับโล โลแล้วก็ โลเอาโลเป็นแผงกันเหรอเนี่ย ก็ก็ดีนะน่าจะดีอยู่แหละเออโลหน่อย เอาเอาหมีไปด้วย เพราะหมีได้ถึกอยู่ น่าจะไม่ตายโดยการโดนสับหรอกโอเค แล้วเขาใส่โล่อีกห้าตัว เออโล่อยู่ไหนเนี่ยโอเค โอเคไป ซึ่งสุดนี่บอกเลยว่าเป็นตัวอันตรายมากทางเสียงนะฮะ <laughs> อันตรายทางเสียงนะเสียงโคตรดัง โอ้ยเฮ้ยนี่ไง skill เอ่ออะไรนะไออารีนาผมขอไอตัวนี้นะ โคตรดีโคตรจับ เออนี่ไงนั่นคือเอเลดนะผมขอฮักผมนะ <laughs> เอเลดผมไม่ใจตัวนั่นแหละ เร็วเข้าขายงูนี่เร็ว มันยืนโง่อยู่รอประเคนนั่นน่ะสับมัน โอ้ฆ่าด้วยไอ้ skill skill นี่ด้วยน่าสนใจโอเค แต่ต่อไปชื่อด่านว่าเอาอินเอาอินเหรอ <laughs> เอาอินชื่อไม่ค่อยดีเลยมันชื่อเหมือนอะไรนะคุ้นๆเหมือนนึกไม่ออกอะโอเคมี เอ่อชื่ออะไรวะ เฮบัตเตอร์นะผมคาวาคารีนะไอ้พวกนี้มันกากนะครับผม มันโดนสมุกี้จกตายแน่นอน เอ้ยเดี๋ยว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  ก็โอเคดิเมื่อกี้มาอะไร <laughs> เมื่อกี้มันเป็นอะไร เอองงเมื่อกี้เป็นอะไรของมัน โอเค เฮ้ย แพ้อย่างเร็วเลยอย่างนั้นเหรอ แกบังอาจทำให้ข้าเสียหน้า ข้ารับไม่ได้ เอา พลควีนมาแก้หน้า ไหวไหมพลควีนโอ้ เล็กๆเนี่ย ผมว่าไม่รอดได้เลย เออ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 แพ้ <coughs> โอ้ยเล่นเสียงมากไปหน่อย เอิมแล้วซุดล่ะซุดกับกับโลเร็วพามาเร็ว พอซุดจะมันค่อยๆถึกนะฮะ <coughs> มันขัดคำตายเสียละ ผมให้ตังค์น้อยไปหน่อยอะ ใช้ซอมบี้แม่งเลยดีกว่างอน เอ่อตัวนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับการสู้พวกนี้เหรอมังกี้คิงเหรอไม่น่าไหวอะมังกรดีกว่า มังกรมันก็จะเก่งนะฮะ แล้วก็ใส่โล่ไป ดูดูมังกรดูมังกรเผา กรโอ้โหตามตามมาแล้วมังกรเออเออตามมาสองตัวเลยเฮ้ยทำไมมังกรรีบมันแรงจังวะ เกือบชนะได้อยู่แล้วเพราะว่ามันชนะได้แต่เหลี่ยมไม่ดีเฉยต้องเปลี่ยนเหลี่ยมนะผม เพราะถ้ามันแย่หน่อยโอเคเราจะต้องเอา มังกรมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม กับตรงนี้นะ โอเค เร็วเผามันเผามันเผามันเออ อะไรเนี่ยมีไอ้นี่มันแหลมมันตัวเดียวมันฆ่ามังกรได้เหรอเนี่ยจริงดิ <laughs> มันแหลมมันตัวเดียว เออเออเออ ผมว่าไม่เกี่ยวกับพัฒนาแล้วแหละน่าจะเกี่ยวกับความที่มันไม่เก่งสู้ไม่ได้ <laughs> แล้วพระล่ะพระสิบตัวที่ตัวหรือเปล่ามาดูกันโอเคไป พวกเหล็กแย่มาเลยเต็มทุกตัวมันน่ารอดอย่างนี้ <coughs> อย่างนี้เหลี่ยมฉันมันไม่ค่อยดีเนี่ยเราต้องมีตัวรอดหนึ่งตัวก่อนที่ราคาถูกที่สุดในเกมนี้ นั่นคือฮาฟิง ไม่นั่นคือไอ้นี่ เออนี่ ตัวหนึ่ง ให้เราจะใส่เออเรามังกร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  เผื่อมันจะเก่งขึ้นมานะฮะ <laughs> เพราะมังกรมันแรงเออมันแค่เหรียญไม่ดีนั่นแหละผมเชื่ออย่างนั้นโอเคตรงนี้กับตรงนี้ อีกสี่ร้อยบาทเราจะใส่เป็น เดี๋ยวจะจำอีกอะ จำไม่ออก <laughs> จำไม่ออกเฉยเลยโอเคช่างมัน เอ่อเอาเป็น เฮบัตเตอร์มาดีกว่าไปสู้กับมันชนหัวก็ไปแข่งกับมันโอเค โอเค ดีมากเผามัน เผามัน เผามันอย่างนั้นแหละเผามัน เร็วเข้า เราชนะได้เชื่อสิเราชนะได้ มันไม่ยากเกินไปหรอก เออ ตามหมดสิเร็วเร็วเร็วรีบเข้าไปเร็ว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  ผมไม่ไหวได้เลย ไอ้นั่นมันก็ฟันเพลินเลย สบายใจเชียว ตลอดแล้วแหละฟันเพลินๆอย่างนั้น ไม่ไหวอะสู้มันยังไงดี เออแล้วหมีอะเออหรือพี่หมีเราไปเลย พี่หมีไหนโอเคพี่หมีลองดูสิ แล้วก็ วอคลี่สองตัวแถมเลยเลยนี่ไอ้นี่ดีกว่า เรือเก่งมาเลยเรือเก่งหรือเปล่าลองดู เพราะว่าเรือเรือเรือมันต้องหลังๆเลยไหม <laughs> เรือหลังๆมาแล้วกันเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนเอ้ยเพราะว่าหมีเดี๋ยวหมีเราตายนะหมีเราไม่ค่อยถึง เราต้องมีตัวแท้งอยู่ข้างหน้า สักหน่อย สักตัวหนึ่ง ตอนนี้ แล้วเราค่อยใส่ตัวที่มาขนับข้างหมีไปนะฮะที่ทำ damage ได้ นั่นก็คือ Berserker แล้วกัน Berserker มันแรงมากนะฮะแต่มันบางมากเหมือนกันโอเคไว้ตรงอย่างนี้แล้วกัน อีกสองร้อยบาทใส่เป็นอะไรดี โล่สองตัวแถมขาตรงนี้โอเค <laughs> โล่ผมไม่ทำหน้าที่เลยตายซะละ โอเคไอ เออ มันแรงเกินไปอ่ะผมไม่อาจจะสู้มันได้เลย ซุดก็ไม่ไหวใช่ไหมครั้งก่อนลองแล้วใช่ไหมลองใหม่ดิ ถ้าเกิดระวังซุดแล้วระวังอย่างเงี้ยเป็นระยะระยะ พามันเร็ว เร็ว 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 เฮ้ย เฮ้ยฮ่าชนะ โคตรเก่งอะบอกเลยบอกเลยผมเนี่ยโคตรอัจฉริยะ แพ้แพ้ไปกี่ก็ไม่รู้เมื่อกี้นะแพ้แพ้แบบ แพ้ลาบไปหลายรอบเลย อันนี้มีทันตีสามคน ดาบอีกหกคน Knight สอง Priest สองแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันคือ healer ด้วยเปลี่ยนชื่อแล้ว ก็มีนักธนูอีก เยอะแยะมากมายมหาศาลโอเค แต่อย่างนี้ เราจะต้องใส่เป็น เอ่ออันนี้แล้วกันมันเก่งดีชอบ หนึ่งตัวแล้วก็ใส่ Musketeer ให้ผมคุมยิงนะผมอยากจะคุมยิงไอ้พวก Priest ข้างหลังก็แหละตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่เป็นตัวที่จะยืนข้างๆกับไอ้ตัวนี้นั่นก็คือ The King ไม่ได้ healer ไป heal ไอ้เคนี่เออน่าสนใจ ลองดูโอเค นี่เคนี่เหรอโอเค แล้วก็อีกร้อยห้าสิบบาทเป็นตัวแท้งนะครับ เอ่อแล้วดาบไม่เอาอะไม่เอาดาบไม่เอาไม่เอา ร้อยห้าสิบมันไม่มีตัวราคาราคาร้อยห้าสิบเลยนะมันอ่ะเนี่ยเฟนเซอร์เอาเฟนเซอร์ไปเล่น จึ๊บจึ๊บสิงตัวนี้ เออจะตกแล้ว เอ่อ please จะอยู่ตรงไหนนะมองไม่เห็นมันไกลอ่ะตัวนั้นใช่ไหมอี เออเออว้าว เสียเสียหน้าเสียหน้าไม่ได้ไม่ได้แก้แก้ได้แก้ ไม่ข้าขี้เกียจของใหม่เหลือเกินอ่ะ โอเค เรามาไปนี่เดือนคับเบอร์สองตัวนะผมโอเค ลองใหม่ จนได้เดินมาจนได้ โอเค ต้องสอยไอ้ตัวนั้น เด็กดีว่าด้วยไงเนี่ยถามจริง โอเคว่าช่างมันเถอะดูไปต่อ ดูนี่ดูลิปเปอร์ทำหน้าที่ดีกว่า เราสอยหน้าดูข้างหลังแล้วกัน โอเคตายหนึ่ง เอ้ยเอ้ยไม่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 อ้าวลงมาข้างล่างละ บุกไปเลย healer ตามยังเนี่ย รู้สึก healer จะตายหมดแล้วนะเนี่ยโอเคเราฆ่าด้วยก่อนฆ่ามันฟันมันเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตายแล้วเหรอแรงยังอ่ะ กูแรงอ่ะ เดี๋ยวไปจกมันจกมันดิจกใครสักคนหนึ่งจกมัน จก จกมัน เออเออดีเออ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 อ้าวอ้าว ทีนี้นั่งยืนคุมตรงนี้ โอ้โหเสียงแม่งโคตรดังเลย หยุดหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาหยุดเวลา เอ่อ โอเคแต่แค่นี้พอ โอเคสบายหูขึ้นเยอะ บังไว้เราต้องบังไนเข้าไว้ไม่ให้นายฝ่าเข้าไปได้ ฟันก่อนเอ้ยเอ้ยมันฝ่าไปแล้วเอ้ยไม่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 ตายยัง ยังไม่ตายไม่ตายไม่ได้เราฆ่าด้วยก่อน หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย เอ้ยนายยังไม่ตายเหรอเออร้อยหมดหมดหมดอยู่เรื่องผมตายหมด เออฝ่ามัน ว่าไม่ได้รอดอะ มันต้องมีตัวที่คอยคุ้มกัน healer ตรงนี้ ซึ่งน่าจะต้องเป็น ผมว่าเราเอา The King มาดีกว่า เพราะ The King น่าจะทำหน้าที่ดีสุดนะในบทแบบนี้ The King มันเก่งมาก ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอเค healer เนี่ยแหละความสามารถของ The King มันมันมันถูก แล้วมันแรง โอเคเอาแล้วไหม เอ้ยเอ้ยไหวเหรอเขี้ยวกากเพื่อนแรงแล้วเหรอดูดูเลือดดูเลือดพี่ด้วยดูเลือดพี่ด้วยดูเลือดพี่ด้วยเลือดพี่ด้วยดูเลือดพี่เลือดพี่เลือดพี่ไปลดเลยนะเอาไงวะเอาไงเอาไง พี่เลือดตลอดตลอดเวลาเลือดเต็มตลอดเวลาเอาไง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  อย่าเราจะสู้เลือดลดลดได้จะอะไรมาสู้เฮ้ออะไรมาสู้ เฮ้ออะไรมาสู้พี่นี่อย่าหวังเลยไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอก ตายสิ อย่าหลบหลังดิอย่าหลบข้างหลังดิ เอ้ยตายที เอ้ยตายแล้วเอ้ยเอาไปเงียบอ่ะ อ้าวเราอยู่ตามไปแล้ว มันได้ดูแกบังอาจฆ่า healer ของฉันใช่ไหมตายซะ ตาย ตาย เจ้าด้วยเขาจะต้องตายให้หมดตัวอัดคาดอังนูของฉัน เอาไปชอบชีวิตซะ เอ้ยเอาว่าว <laughs> ว่าว เอ้ยเอามึงจะหลบสิ เออเออ อีกตัวเดียว เท่านั้น ไม่เอออย่าหวังเลยแล้วก็ฆ่าแล้วตีนั่นตามไปเร็วเข้าโอเคมันตกตกไปตายละช่างมัน ไอ้นี่เออเดินหนีเดินหนีเราต้องอ้อมตรงนี้เราชิดหลักทางนี่แล้วก็ดันเข้าไปในกำแพงนะครับผม แล้ว <laughs> ใช้สมองนะฮะไม่ใช่ใช้แต่เดินเดินตามมันน่าเบื่อตายโอเคชนซะแล้วก็ตาย เอออ่ะติดหินติดรั้วเอ้ยติดรั้วเฮ้ยมันแทรกซึมไม่รู้แล้ว เฮ้ยฟันเดอะคิงแม่งแทรกเข้าไปรู้แล้ว อย่าแล้วเพราะว่าวันนี้ วันนี้จะกินตอนไหนเนี่ยเออเดี๋ยวกันแหละ อีกตัวอยู่ไหนอะ ตัว ไหนอะ อ๋อมันแกล้งตายอยู่ เออสวยแม่งไอ้นี่มันชั่วร้ายมันแกล้งตาย โอเคเราต่อไป Boar and Bird เออ bird คือนกแล้วก็บอคือหมีนะครับโอ้โหแล้วให้ตังค์สี่พันอย่างงี้ก็สวยสิ อยากใช้ซื้อมานานแล้ว <laughs> มันใช้มาตั้งนานเนี่ยตัวนี้คิดถึงเหลือเกินอยู่ไหน คุณผู้ชมก็ในรู้นะคือเป็นตัวอะไรนะฮะ <laughs> มันคือตัวสุดยอด โคตรจะโหด แต่มาหาไม่เจอ นี่มาดาบไม่ใช่แท้งนะผม แล้วก็ป้องกันมันด้วย ฟอร์เตอร์แล้วกันถูกดี โอเค <coughs> ไปไปปาไปดีมากอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีมาก เออทำไมตีเออเขาเรียกข้างบนยังไงอะ เออได้สิ โอ้ ต้องตีละแพ้ว่าไอ้ดาวที่มันไม่ได้เหมาะสำหรับการตีหมูนะ เราต้องใส่เป็นซุสแล้วกัน สองตัว ใช่สองตัวแล้วก็ใส่ copper เป็นระยะระยะเหมือนเดิมสูตรเดิมเป๊ะๆเหมือนเดิมทุกประการ โอเคลองดู โอเคผ่ามัน ผ่ามัน เร็ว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 มันเดินไม่ได้มันเดินมันแผงเลยเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วซุสมันเดินมาเป็นแผงแล้ว โอเคไม่น่าไหว ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไอ้พวกนี้เป็น เอ่อเป็นโล่ล่ะที่ถึกกว่าเดิม โอเคลองดูสิ ผ่ามันผ่ามัน อ๋อมันโดดมาตรงนี้หลังสุดเลย อ๋อนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดมันโดดไปอย่างนี้ ก็ไม่ดีโอเคลบไปเอาซุสตัวเดียวพอ ใส่เป็นเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ เออเราต้องเอาตัว summon ไปแกล้งมันเหรอ ถ้าตัว summon ดีๆก็มีแต่ไอ้งูไอ้กา ไอ้กาวมาดิ ไปแกล้งมัน แล้วก็ เออเอาเป็น เอาเป็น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 มัง ไม่ไม่มามัง เออเอาเป็นแคทเฮดไม่เอาแพง ไมเนอร์ไม่เอาถูกไปกากไป เอาเป็นอะไรดีนะนั่นสิที่คิดหนักกันแล้วเนี่ย ต้องเลือกให้ดี เออโล่แต่แหละ คิดดีละ โอเค แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ขนาบข้าง ลบหนึ่งออกตัวหนึ่งอ่ะสองตัวด้วยว่ะเอาตัวหนึ่ง เอาเราตีมาเอ้ยไม่เอาเอาคับเบอร์เอาคาฟิงมา ถูกสุดเลย สีกาปล่อยกาไป ปล่อยไปโอเคแล้วเราหนีอีกาหนีนะอีกาหนีไป อีกาหนีออกมา หนีออกมา ผมกาไม่ได้เหมาะสำหรับการสู้แบบนี้เลยอะไม่มันเดินมาแล้วมันมาแล้วมันมาฆ่ากันเออไม่น่ารอด เราอีกาไม่ได้เหมาะสำหรับการสู้แบบนี้อะ ไม่ work เลยอะ คนปายาล่ะเออคนปายา มันจะได้ทำการทำให้ฝั่งมันงงนะผมซึ่งตอนเนี้ยขี้มูกอุจจมูกอยู่เนี่ยร้อนพูดไม่ออกเลย เออแรงๆหน่อยด้วยแหละขอกินนั่นแล้วกัน เฮ้ยชื่นใจเสียหายด้วย หรือเปล่าเออคงหาได้โอเค ไปต่อละเอาตัว อะไรดีอ่ะแล้วคิดหนักกันน่ะ ชอบเอาตัวด่านละอย่างให้ผมเล่นโอเคมังกรแล้วกัน ไหวหรือเปล่าไม่รู้ลองดูก่อน โอเคโล่โล่ไปมังกรโล่ เพราะมังกรเหลี่ยมไม่ดีเลยอ่ะมันต้องแบบเหลี่ยม position ดีกว่านี้นะผมมันต้องเหลี่ยมแบบแบบ ดีๆโอเคลองเอาหกตัวก่อน โอเค มังกร ก็ต้องวางแบบเป็น position แบบ โคตรมงคล นั่นคือแยกๆกันนะผมแยกๆกัน เป็นเหลี่ยมที่ดีสุดแล้ว เอ่อ โอเคอย่างนี้แหละ เผามัน เร็วเข้า เร็วเข้า <coughs> กินอะไรเยอะไปหน่อยโอเคเฮ้ยมันตามหมดแล้วหรือเปล่าอ๋อเปล่าเราตามหมดแล้ว โอ้โหแล้วดูมันเลยเพียบเลย เออผมว่ามังกรจะไป มังกรจะไปใช่มังกรจะไปเอามังกรตัวเดียวพอ เราต้องเป็นตัวตีหมูแล้วผม ตัวที่ตีหมูเหรอ ตัวที่ตีหมู ตีหมู ตีกระจาย ตีในวงกว้าง อย่างนั้นเหรอ เออตัวที่ทำว่าที่นั้นได้ดีก็มีอะไรบ้างอะ เออเราลองฮีโร่ยังขนาดเนี้ย เออยังเลยหรือเปล่า เราลองเอาไอ้นี่มาก่อน ริปเปอร์มาแล้วเราลองเอา healer กันดูดิเรารู้สึกจะไม่เคยลองเลย healer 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 อ้อลืมไปมันโดดข้ามมาได้ด้วยว่ะ เราแก้ปัญหาแล้วก่อน <laughs> นั่นคือการ กระเถิบนะผมแก้ปัญหาได้กระเถิบนะฮะ โอเคเอานี้มาข้างหลังแล้วเราก็เอาเอาไอ้นี่ไปล่อ ชั้นนี้ไว้ แล้วเราค่อยถอยไอ้นี่ไปไกล เป็นหลักสูตรดั้งเดิมที่ใช้งานได้ดีมากใช้งานได้ดีมาก โอเค ลองดู <coughs> โอเคฆ่ามัน จบมันดีมากอย่างนั้นแหละโอ้โหดูโอ้โหตายเกลี้ยงตายเกลี้ยงตายเกลี้ยงโอ้โหตายเกลี้ยง เลือดเลือดอ่ะ โอ้โหเลือด เลือดเลือดเลี้ยวหลีมากอ่ะ เลือดเลือดเลี้ยวหลีมากเลยอ๋อชนะได้แล้วผมโคตรเก่งเลย เมื่อกี้แบบเลือดแบบจะหมดแล้วแบบเลือดรีรีรีมันหมดอยู่อะโอเคโคตรแบบโคตรเสียว ลุ้นดีจริงโอเค รีเวอรัล รีเวอริงเออไม่รีเวอรัล <laughs> รีเวอริงคิงเนี่ยผมคือ มีแต่คิงอยู่แล้วก็มี องครักษ์ล้อมรอบแล้วก็มีพริสเออมันคือ healer สองตัวอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นคิงแล้วก็มีธนูแล้วก็เป็นไอ้พวกนักดนตรีทั้งหลาย ให้ตามมาห้าพันสวยห้าพันอย่างงี้ก็แจ๊บ แจ๊บสุดยอดเลยโอเค เอานี่มา <coughs> ระวังตัวนะครับผมจะปวดกันนะฮะโอเค เอา เอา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  มันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเอาหนึ่งกันจะละบริสต้า เอามาจากตรงนี้แล้วกัน ผมจะเอายินเดอะคิงนะโอเค เอานิฟเปอร์มาแล้วก็ต่อท้ายด้วย healer นะผมเป็นสูตรลับประจำตระกูลโอเค โอเค เล็งให้แม่น ตัวนั้นนี่คือคิง แล้วก็ อ่ะกระเด็นตายไปแล้ว อ้าวตะคิงตะคิงโดนปลาเทลตายเหรอจริงดิ จริงดิ เลือดลีโอ้โหดูเลือดลีโอ้โหเต็มหลอดเต็มหลอด เลือดเลือดลีไม่เต็มจะเลยมาสู้จะเลยมาสู้จะมาสู้ตายยังวะยังไม่ตายด้วยวะจะอะไรมาสู้จะอะไรมาสู้จะมาสู้เหรอ เฮ้ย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 ไม่โดนไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะเฮ้ยมันฉลาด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 ไป โอเคมันจะตายละโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะไม่นะไม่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 เออเกือบตายโอ้ เกือบตายแล้วไว้ล่ะ รอดแล้วโอเคทีนี้ก็ปล่อยมันเดินตามไปเลย จบตามสบายเต็มที่ อย่าเดินอย่าเดินตามลงไปข้างล่างนะเอ้ยเดี๋ยวเราไล่ไปข้างล่างก่อน ลงไปโอเค แล้วก็ใช้ จุดจุดยุทธศาสตร์นะผมเลี้ยว อ้อมมาโอเค แล้วก็ทำการฟันมันอันนี้ฟันง่ายนะผมมันนี่จุกจุกจุกตายได้เลยโอเคไม่ต้องฟันนะอันนั้นง่ายง่ายหน่อยโอเคเหลี่ยมยุทธศาสตร์โอเค โหไบซ่าเห็นได้ยิงว่าเมื่อกี้เนี่ยโอเค ลงไปข้างล่างซะลงไป ลงไปสวยชนะ โหเลือดจะหมดหลอด ลิ้นฟันทันเมื่อกี้เราตาย Big Battle การต่อสู้ที่ใหญ่นะผม มีช้างสองตัวแล้วก็มี มีพระเทอร์นะผมเป็นโฟโล่ โล่เดมันอยู่ประมาณสิบตัวได้ โดยกะกะนะผมแล้วก็มีไอ้พวกฮาหอกมีนู่นมีนี่มีคนปลาหินโอเค แต่อย่างนี้ ไม่น่ายากหรอกมั้ง ฉันน่าจะใช้ไอ้นี่จัดการได้อยู่บาริสต้าจัดการช้างก่อน เอ่อจัดการช้างไว้ตรงนี้ดีกว่า ไว้ไกลๆลืบๆเลยตรงนี้แล้วกันตีหินไหมเนี่ย อันนี้มันจะใกล้มาหน่อยหรือเปล่าเนี่ยแต่มันเห็นโอเค เราก็จะใช้ไอ้พวกเดบันนี่มันฆ่าไม่ยากหรอก มัน <laughs> ฆ่าไม่ยากหรอกแค่ใช้อินเทอร์เน็ตเราจะฆ่าได้อยู่โอเคแก นี่ น่าจะฆ่าไม่ยากเท่าไหร่หรอกโอเคเดี๋ยวก็ดีกันไว้ เล่นให้มันแม่นนะครับผม แล้วมันมันฝั่งนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าหนีดีกว่า เฮ้ยแล้วนี่มันมาข้างหลังเนี่ยเอ้ยจิบหายแล้วเพราะว่าตรงนี้ มาบ้านแล้วข้างหลังไม่รู้ เอ้ยอย่าตีเฮ้ยอย่าไอโล่อย่าไอพอลโล่อย่าเลยพอลโล่ไปไกลเลย อ๋อผมเอาคาถามาเกินนะผมมาสามอันนะฮะเปลืองไหมเนี่ย โธ่เปลืองเลย ไป โอ้ย ไร้สาระจริงเลยเซเว่นก้าบัตรฟรีเลยไหมเนี่ย ผมว่ามันไม่เหมาะสำหรับทำอย่างนี้นะผมว่าเราเอา ไอ้นี่ไอ้นี่อีกรอบดีกว่า Reaper ผสมกับ Healer โอเค เออโอเค เอ้ยยิ้มยังรู้ว่า เราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเพราะมันไกลกว่าช้างนะ <laughs> เราน่าจะรอดมันได้ไกลได้นานอยู่ โอเคตามหมดแล้ว โอเคเพราะนั้นก็เออยิงว่าๆไปก่อนไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเยอะละถ้าจะฆ่าได้อยู่เพราะได้มีฮิวนะครับผม เอาไอ้นี่ไปแล้วก็จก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 มัน จกมันโอเคชนะแล้วโอ้โหโคตรสุดยอดโอเคต่อไป พวกอัดมานานยังไงพวกอัดมานานโคตรตอนนั้นรู้สึกเมื่อยๆแล้วโอ้นานมาไหนครับผมสามสิบนาทีละ เอาเป็นว่าจบที่ด่านมอเอสซอนแล้วกันแล้วก็แอนคาราเพานะผมโอเคโอเคก็สำหรับเกม Totally Accurate Battle Simulator part ที่เจ็ดนี้นะผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ผมต่อไปด้วยนะครับผม โอเคบายจ้า